ครับผมกิตตชัยนิพขันธ์ครับหรือแหวงกูปรีช่องพลังบุญครับวันนี้เราจะมาทำ อาหาร ต้านมะเร็งกันนะครับเมนูมีชื่อว่า ต้มส้มปลา ต้านมะเร็งครับ ส่วนประกอบเราก็มี ตะไคร้นะฮะ ข่านะฮะข่าเหลืองนะครับแล้วก็มีกระเทียมหอมแห้ง มะขามเปรี้ยวนะครับฝักดิบนะครับเอาเมล็ดออกนะฮะแล้วก็มีพริก พืชที่ส่วนสำคัญมากก็คือผักกระแยงหรือผักขยงนะครับ ที่มี สรรพคุณต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งนะครับทานเข้าไปเยอะๆแล้วจะต้านมะเร็งได้นะครับนี่ พืชนี้มีส่วนประกอบที่มีสารต้านมะเร็งมากที่สุดนะฮะในประเภท ผักพื้นบ้านนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดู เราใช้ปลานิลกันนะครับปลานิลนะครับ สดๆกันเลยนะครับ นะครับ กรรมวิธีนะฮะเราก็นำ ตะไคร้นะฮะทั้งใบนะครับทั้ง ก้านด้วยนะครับต้มให้ น้ำตะไคร้สีออกนะฮะตรงนี้เพื่อจะใช้ดับคาว ปลาด้วยนะครับ แล้วก็ได้น้ำสมุนไพรไปด้วยนะครับ ตอนนี้เรานำน้ำตะไคร้นะฮะ เพื่อดับคาวปลานะฮะเป็นน้ำร้อนนะครับ เทลงไปเลยฮะเทลงไปเลยนะฮะ ครับ ส่วนน้ำที่เหลือแล้วก็ เป็นน้ำซุป ต้มส้มต่อไปนะฮะ ตอนนี้เราได้น้ำตะไคร้นะฮะล้าง คาวปลานะฮะน้ำร้อนน้ำตะไคร้น้ำสมุนไพรล้างคาวปลาแล้วก็เอาน้ำเย็นนะฮะ ล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดับสาบปลานะฮะเพื่อจะให้ ไม่มีสาบปลานะฮะเวลาทานจะได้ไม่กลิ่นนะฮะจะได้อร่อยนะครับ นี่เราได้น้ำสมุนไพรจากตะไคร้นะ ร้อนๆเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาใบตะไคร้ตรงนี้ออกไปซะนะครับ หลังจากที่เราใส่นะฮะสมุนไพรพืชสมุนไพร ต่างๆลงไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็รอให้ มะขามนะฮะ ได้ออกความเปรี้ยวนะครับให้กลมกล่อมก่อนนะนิดหนึ่งแล้วปรุงรสชอบรสไหนก็ ให้กลมกล่อมนะครับได้หอมมากนะฮะหอมมะขาม เปรี้ยวในฝักดิบๆนะฮะแล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับถ้าไม่เอาเมล็ดออกนะจะเฟื่อนมากทานแทบจะไม่ได้เลยนะจะไม่อร่อยเลยนะครับ เนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะ ใส่ปลาแล้วก็ ตรงนี้เราปรุงรสได้นะฮะช่วงนี้เราปรุงรสให้ ตามชอบใจก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเมนูต้มส้ม นะครับต้านมะเร็งนะฮะ เราได้ รสมะขาม ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะมะขามเปรี้ยว ฝักดิบออกมาแล้วนะฮะรสชาติกลมกล่อมมากนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับเราชื่นชอบแบบไหนต้องการเผ็ดก็ใส่เผ็ดใส่พริก นะครับต้องการรสเปรี้ยวรสเค็มรสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใส่ปลาเข้าไปนะ ใส่ปลาเราล้างสาบออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ปลานะฮะ เราใส่ปลาเข้าไป นี่เราใส่ปลาเข้าไปแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเรารอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันให้ปลาสุกแล้วก็ ใส่ผักกระแยงลงไปปิดฝาปิดหม้อ ก็ทานได้เลยนะฮะอร่อยมากจริงๆขนาดคนทำอยู่นี้ก็ยัง น้ำลายยังสอเลยนะ เรารอให้ปลาสุกนะฮะปลาสุกเสร็จเรียบร้อย เราก็เติมผักกระแยงหรือผักขะแยงลงไปนะฮะ ก็เป็นการเสร็จสับเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนู ต้มส้มบ้านๆต้านมะเร็งนะฮะเราใช้ปลานิลนะเป็นส่วนประกอบนะครับวันนี้ดูหน้าตาเขานะครับ เรา ปลาเราสุกแล้วนะฮะปลาเราสุกแล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ เราใส่ผักกระแยงลงไปเลยนะฮะใส่เยอะๆเลยนะฮะเพื่อต้องการ ได้น้ำนะฮะ จากผักกระแยงเพื่อจะได้ต้านมะเร็งกันนะครับเพื่อจะได้อนุมูลอิสระนะครับสารอนุมูลอิสระต้านมะเร็งจากผักกระแยงและสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปนะฮะ โอเคนะครับ เอาหอมมากหอมผักกระแยงมากเลยครับตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะครับ โอเคปิดแล้วนะฮะ ดูหน้าตาเขา หลังจากที่เราใส่ผักกระแยงลงไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเราตักใส่ถ้วยนะครับหรือใส่หม้อไฟนะครับ นี่คือเมนูนะครับ ต้มส้มปลาบ้านๆต้านมะเร็งนะฮะ นะครับโดยใช้ผักกระแยงนะครับเป็นตัวนำ เพื่อจะใช้ผักกระแยงสารในผักกระแยงเป็นตัวต้านมะเร็งนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบนะครับก็กดไลค์นะครับ ท่านถูกใจก็ กดติดตามนะครับขอบคุณมากก็แล้วกันนะครับสำหรับช่องพลังบุญผมกิตตชัยเนพขันธ์หรือแหวงคูปรีครับผมครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ